สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปา Channel ชัยมงคลครับเช่นเคยครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา เที่ยวทุ่งนาเหมือนเดิมครับ กลับมาที่คอกควายของลุงเกินครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับฟังการเปิดราคานะครับ แม่ ใหญ่ๆนะครับแม่บิ๊กบิ๊ก อีกแล้วนะครับท่าน ที่อยู่หัวคลิปก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ สนใจก็ add ไลน์ไว้ครับ สวัสดีครับลุงสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อ่าแนะนำตัวกันหน่อยครับ
อ๋อชื่อเกิน บ้านหนูหนองสโหนหมู่หนึ่งตำบลพวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์ครับจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับ อ่าวันนี้ก็เปิด แม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่บัวบาน
บัวบานหรือบัวงาม
เออบัวงาม
เออ
จำได้จำ
<laughs>
บัวงาม
เออมาบัวงามนะครับให้ลูกไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
ครับ ลูกไปสามตัวแล้วครับ
สามตัวแล้วในท้องมีไหม
ตอนนี้ว่างอยู่ครับเพราะมันมีลูกชายอยู่
โอ้ มีมีมีลูกติดอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ่า ปาด หนาปึกเลยเง่างามครับพี่น้อง เอ่อสูงร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเรารับประกันร้อยสี่สิบเลยนะ
ครับ
นี่ ท่านผู้ชมครับ อ่า เท่าไหร่นะเราจะ บอกราคาพี่น้องเท่าไหร่นะเนี่ย
เปิดไว้แสนสองห้าพันครับ
แสนสองห้าพันนะครับนะมีลูกติดหนึ่งตัวลูกเป็นเพศอะไรนะ
เพศผู้ครับ
เป็นเพศผู้อายุเท่าไหร่ครับ
ได้จะได้ขวบแล้วครับ
อ๋อจะได้ขวบแล้ว สำหรับแม่บัวงามนี่นะครับก็ ลักษณะก็เป็นควายที่มีความเชื่องนะครับ อ่ามีความเชื่องแล้วก็อัตลักษณ์ควายไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าแข้งขามีถุงเท้าชัดเจนเล็บใหญ่สั้นกลมครับหนา อ่าไม่ว่าจะเป็นช่วงคอนะครับ ช่วงคอ แต่คุยหน้านี่หนาปึ๊กเลยเดี๋ยวให้ดูครับ นี่เห็นไหมครับ แต่คุยหน้ายาวลูกยาวยาวยาว แต่คุยหน้าคอนี่หนาปึ๊กเลย ยังดูสาวนะครับควายยังดูสาว มีตำหนิที่ไหนไหมลุง
ไม่มีครับ
ไม่มีตำหนิที่ไหนนะครับหางไม่ดอกนะ
ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกนะครับนี่เห็นไหมครับ มีความยาวมีความหนานะครับ อ่างดี รังนมสีเต้าครบนะครับ อ่า เล็บดีนะครับ ท้ายโอ้ท้ายดีครับท้ายหนาปึ๊กเป็นแผ่นกระดานเลยครับ อ่าเครื่องดีครับสีดำ อ่าเบ้า
ไม่
เบ้าหางเต็มเปี้ยนะครับหางพวงใหญ่นะครับไม่มีหางดอกอะไร หางพวงใหญ่สวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูลูก นี่นี่เห็นไหมครับเนี่ย ควายแม่นี้นะเลี้ยงเลี้ยงในร่มเลี้ยงดีๆขัดสีชวีวันนะครับอาบน้ำ อ่าฟอก ชมพูสักครั้งสองครั้งเนี่ยโอ้โห สวยจริงๆครับเพราะเนื้อหนังเขาเนี่ยออกในโทนสีดำ แต่ว่าทางอุทัยบ้านเราเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะปล่อยไล่ทุ่งเขาจะไม่ค่อยที่จะมาล้างควายขัดสีชวีวันนะครับ คือลงน้ำแล้วก็แล้วไปนอนตมนอนอะไรก็นอนไป นะครับ ถ้าท่านไหนเอาไปเลี้ยงพัฒนาประคบประงมดีๆนะครับ ควายแต่ละตัวอยู่ที่นี่เนี่ยบาง บางทีเนี่ย เจ้าของเก่าไปเจอแทบจำควายตัวเองไม่ได้ เพราะว่ามันจะงามขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องทางอีสานเลี้ยงอย่างแบบแบบนี้นะ เออขัดอยู่นั่นแหละ <laughs> ควายนี่โอ้เอี่ยมจิ๊กนะครับ นี่นะครับ <coughs> แม่บัวงามนี่ก็เป็นแม่หนึ่งนะครับที่ที่น่าเลี้ยง ตอนเนี้ยลูกเขาอยู่ตรงไหนนะ
เดี๋ยวให้ได้ตรง
เดี๋ยวเอาเออเอาร่างไว้ตรงนั้นก่อน นี่นะครับ ลูกเป็นเพศผู้ ตัวตัวตัวเดินมานี่ใช่ไหม
ไม่ใช่นี่นี่ตัวนี้
โอ้ตัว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 ใหญ่เหมือนกันนะน่ะ อ่าไล่ไล่มาไล่มา
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
อย่าลูกอย่าอย่า นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวใหญ่นะครับ เป็นพ่อพ่อพ่อไหนครับครับเนี่ย
พ่อของฝูงครับ
พ่อคุมฝูงนะครับ โอ้มีความหนาเหมือนกันนี่ โตแล้วโตแล้ว โอ้คอหนาปึ๊กเลย มาดีเหมือนกันนะครับนี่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 
แข้งขาใหญ่ครับ
แข้งขาใหญ่ นี่คือลูกชายนะครับ หัวใหญ่ คอหนา นะครับขาขาว อ่า หางไม่ดอกนะ
ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกนี่ นี่คือลูกชายนะครับ ไข่ไข่เสมอดี เออ คุ้นดีนี่ เชื่องครับเชื่อง นี่คือลูกชายนะครับของแม่บัวงาม พร้อมแม่นะครับแม่พร้อมลูก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะครับอืมต่อรองกันได้ โอ้กระเบนหางใหญ่มาก
โดดอย่างตะโคนแหละ
เออ
ไอ้แม่มัน
นี่ โอ้ท้ายดี เต็มเปี้ยเลย นี่นะครับ ไม่ไม่ยังยังไม่มีชื่อใช่ไหม
ยังครับ
เออ โอ้มาดีนะลูกนี่นะลูกลูกดีนะครับ ขาใหญ่ครับ ทุกอย่างมาเต็มครับ มีกี่ตัวลุงลูกเกิน ทั้งหมดเลยเนี่ย
สิบ สิบเจ็ดตัวทั้งหมดอ่ะ
โอ้สิบเจ็ดตัว โอ้แม่นั้นคอหนาเนาะ
ครับ
คอยังหนาเลยแม่เนี่ย
ควายสาว
อืม นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็มี มีหลายตัวที่เอา
อืม
มีหลายตัวนะครับแม่แม่แม่บล็อกอยู่ตรงนี้ก็จะมีหนึ่ง สองสามสี่โอ้ยหลายตัว อันนี้เป็นสายอะไรครับนี่ทำไมดำอย่างนี้
มูล่าครับ
ใช่ไหม
มูล่าครับ
เป็นกระทบใช่ไหม
ครับมูล่ากระทบเนี่ยลูกชายเนี่ยลูกชายเนี่ย
เออ อ๋อนี่ลูกชายเขา
ไหนลุกดิ ไหน นี่
เออ เป็นลูกมูล่านะครับลูกกระทบลูกน่าจะใหญ่ดีตัวนี้
ลุกดิ
เออเอาไหลลงไปขันลูกซะแล้วเอา
ไม่ลุก
เอา เออ
อย่าดื้อนะ
<laughs> เอาตีลงไป
งานนอนเฉย
ตีอะไรกับบ่ลูกดอก
เดี๋ยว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  หวด
<laughs> มันบ่ลูกตีว่าเตี้ย
นี่เนี่ยตัวเนี้ยออกที่หลังเขาเนี่ย
<laughs> เออ
ให้ลูกดีจริงๆมูล่าเนี่ย
เออแม่นี้นะครับนี่คือแม่เขานี่ลูกเขาน่าจะคงเคงดีเหมือนกัน อืม นี่ก็คืออีกแม่หนึ่ง หนาปึ๊กเหมือนกัน ท่านผู้ชมครับ อขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คืออผลิตภัณฑ์นะครับมาจากที่เดียวกันกับ เจ ที Smart Buff นะครับมาใหม่ครับเป็นของวัวนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ ตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในร่างกายนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างปรับประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารในร่างกายนะครับตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับกินได้เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ สำหรับวัวหนึ่งตัวนะครับสองช้อนอ่าหรือน้ำนะครับ ห้าสิบลิตรนะครับอ่าสองช้อนน้ำห้าสิบลิตร อ่าหรือจะผสมกับหญ้ากับอาหารเม็ดก็ได้นะครับหรือจะให้วัวทั้งฝูงเลยนะครับ อ่าวัวทั้งฝูงก็คือซองนี้นะครับห้าร้อยกรัมนะครับห้าร้อยกรัมก็คืออ่าใส่น้ำได้ สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับซองนี้นะ ราคาก็คืออ่าสามร้อยเก้าสิบบาทครับผม เจ ที Smart Buff อ่าทุกท่านรู้กันดีนะครับตัวนี้เป็นสูตรควายรุ่นสีเหลืองนี่นะครับช่วยในเรื่องของอ่าระเบิดโครงสร้างนะครับขยายโครงสร้างเพิ่มพูนกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ควายเนี่ยเจริญอาหารกินอาหารดีนะครับ ตัวนี้ถ้าอ่าอย่างอย่างเจ้าอะไรนะทองจูเนียร์นะครับทองจูเนียร์เนี่ย รุ่นนี้นะครับตั้งแต่ ยานมแปดเดือนยันสามขวบกินสูตรนี้ได้นะครับกำลังคุ้นอยู่นะครับกินตัวนี้ทำให้ควายเนี่ย ระเบิดโครงสร้างนะครับจะเจริญเติบโตได้ กว่าปกติดีนะครับตัวนี้สูตรพ่อพันธุ์คือสูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนะครับไม่ทรุดโทรมนะครับขณะที่เราจะคุมแม่ อยู่กี่แม่ก็ช่างนะครับจะไม่ซูบผอมนะครับ สำหรับน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับบำรุงสเปิร์มนะครับไม่อ่อนแอผสมติดง่ายนะครับแล้วก็เรายังมีแม่พันธุ์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมใช้ดีมากนะครับซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรแม่พันธุ์นะครับช่วยในเรื่อง ของการทำให้แม่พันธุ์เนี่ย ที่ไม่ขึ้นสัดนะครับก็กินปุ๊บก็สามารถขึ้นสัดได้หรือถ้าไม่ค่อยติดนะครับกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ติดง่ายด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไปฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ของควายแต่ละตัวเนี่ยบางตัวดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่าระบบภายในเขาไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูนะครับ ทำให้ทับติดง่ายแล้วก็พอทับติดแล้วก็จะบำรุงลูกในครรภ์ด้วยบำรุงน้ำนมของแม่ด้วยนะครับลูกเกิดมาก็จะได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ลดการแท้งได้ด้วยนะครับลดการแท้งได้ด้วย สูตรนี้สูตรแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตร พิเศษนะครับของควายนะครับเจที่สมาร์ทบัฟเนี่ยครับ คุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนม และโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับแล้วก็ สามสูตรนะครับสูตรแม่พันธุ์สูตรพ่อพันธุ์แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับกระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อครบสามกระปุกนะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายอีกหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ สูตรควายแซบนะครับกระปุกใหญ่สีส้มนะครับกระปุกละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับซื้อครบสองกระปุกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายนะครับ อ่าหนึ่งเส้นนะครับอ่าผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับซองละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับซื้อครบสามซองลดทันทีครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับแล้วก็แถม เชือกสนสะพายอีกนะครับ หนึ่งเส้นนะครับเป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ น่าลูกแท้บาดนี่ <coughs> นี่
โบรา
<laughs> นี่คือลูกของแม่แม่อะไรนะ
แม่แม่หง
แม่หงนะครับนี่คือลูกเขาแต่ลูกเป็นไทยมาหมดแล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าแม่กระทบ กระทบมาแล้วก็นี่คือลูก เออลูกสาวใช่ไหม
ลูกลูกชาย
ลูกชาย <laughs> อันนี้ก็คือยังไม่ได้เปิดหรอกครับวันนี้เราเปิดแม่
แม่เดียวครับ
แม่เดียว
แม่ขุแม่
อ่าแม่บัวงาม
แม่บ้อง บ้องงาม
แม่บัวงามแม่เดียวนะครับคือแม่นี้ สูงร้อยสี่สิบนะครับตอนนี้ท้องยังว่างอยู่เอ๊ะลูกก็เกือบขวบแล้วนี่ทำไมยังในท้องยังไม่มี
มันเป็นสัตว์เงียบครับไม่ค่อยรู้
ไง
ครับ
ก็ก็ไม่มีพ่อคุมด้วยใช่ไหม
ครับมีเพิ่งจะรุ่นรุ่นมันเพิ่งเกิดมา
โอ้โหแม่นู้นอะไรออกมานู้น
ใกล้แล้วมั้งใกล้จะคลอดแล้วมั้ง
ไงท้องแก่ไงน่ะ
ท้องแก่ครับ
โอ้โห
ท้องช้างอุดรอยู่
เหรอโอ้โหเมือกออกเยอะนี่นะครับแม่บัวงามนี่นะครับ ที่ ไม่มีท้องเนี่ยบอกว่าลุงบอกว่าเขาขึ้นสัตว์เงียบ เขาไม่รู้ว่าขึ้นแล้วก็ที่นี่ไม่มีพ่อคุม อ่าแล้วก็เพิ่งได้ตัวนี้มา เดี๋ยวให้มาให้ดูนะครับ เพิ่งได้ตัวนี้มาจะเอามาเป็นพ่อคุม เออนี่นะครับ ลูกของใหญ่ห้างนา คือตัวนี้
ครับ
โอ้ยเขานี่ออกเปิดเปิดดีมากเลยนะครับนั่นนั่นนั่น
ยังรอ
จะเอามาคุ้นเป็นพ่อคุมนะครับก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ ลูกใหญ่ห้างนาแข้งขามาดี อ่า นั่นแมนบ่ล่ะเป็นตะยางไปอยู่วันนี้ มันคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับไปดู
เป็นตะตกดีแท้นี่ไหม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 
เดี๋ยวผมจับไปดู
โอ้ย เออเอาจับมาเบิ้ง
อันนี้มาไปหามานี่มา ไปอย่าดื้อนะ ไม่ได้ทำอะไรหรอก
เอาลูกมาเดินมาเดินมา
เดี๋ยวไปโชยดิ
นี่ เอาละยืนตรงนี้แหละ
อืม
นี่ครับลูกชายใหญ่ห้างนานะครับ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เขาชนขวบแล้วครับ
เหรอ
ครับ
จะชนขวบ
ครับ
ฟาด ค่อยบ่ท่านได้พ่อขวบตัวใหญ่เติบตลอดเนาะ
ครับ
เขานี่จะออกเปิดๆนะครับอ่า
เอาเปิด
นี่ เก็บตัวนี้แหละครับไว้เป็นพ่อคุม
ครับ
นะครับ จะได้ อ่ามีพ่อคุมในฝูงแล้วก็ จะขึ้นเงียบขึ้นโวยวายยังไงก็รู้หมดแหละทีเนี้ย
ครับ
<laughs> เคยเห็นว่าควายขึ้นโวยวาย
ไม่เคย
<laughs> เออ
ไป เดินมาถ่าย นี่เดี๋ยวนี่มารอหน่อยมา ถ่ายหน่อยถ่ายดูหน่อยถ่ายโชว์หน่อย
นี่นะครับลูกใหญ่ห้างนานะครับแข้งขาใหญ่อย่างใหญ่ได้ได้ได้มาจากไหนนะเนี่ย
เออ ได้มาจากฟาร์มเสียวิทย์ครับ
นะ
ฟาร์มนายไอ้ฟาร์มควายนาคาเฟ่ครับ
ไปนาคาเฟ่นะครับ
ครับ
<coughs> เอาละ ตัวนี้จะเป็นพ่อคุมอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้เราเปิดแม่บัวงามกับลูกนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะครับต่อรองกันได้เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรลุง
ศูนย์แปดสองแปดเจ็ดเก้าหกแปดสามเก้าครับ
ครับลุงเกินนะครับ เอาละฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ